คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่ควรขี่จักรยานรับชม
ครับก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับสล็อต PG ใน Casinoland 88 วันนี้เราจะมาเล่น Fortune Ox กันอีกแล้วนะจ้าพี่วัวทองไม่เคยทำให้ผิดหวังเนาะกับวัวทองผยองเดช Fortune Ox นะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โดยการเล่นของเรานี้ก็จะเป็น step เดิมนะครับเล่นที่ bet สูงสุด200 บาทถ้าพร้อมแล้วก็ไปหมุนกันเลย ยังไงจ๊ะ รอบแรกเก็บวายไปแล้ว1ตัว วันนี้ขอแจ็คพอตหนักๆขอแจ็คพอตหนักๆวัวทองผยองเดช ยังไงครับเก็บวายไปตัวครับได้มาอีก60นะฮะ ยังไงดียังไงดียังไงดี มาหน่อยคูณ10ไหมวันนี้จะคูณ10ไหมวันนี้จะแจ็คพอตไหมหรือจะได้วัวทองไหมนะ มาแล้วฮะโอ้โห6ช่องนะครับได้มา400 400ไม่พอเราก็ไปกันต่อเลยนะจ๊ะ ไปกันต่อเลยนะจ๊ะหลักหมื่นไม่แตกเราไม่เลิกนะครับวันนี้ ยังไงดี ใครสนใจเข้าไปเล่นได้ที่ Casinoland 88นะจ๊ะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำสล็อต PG มากมายยังไงคูณ10ไหมคูณ10ไหมคูณ10ไหมคูณ10ส้มส้มส้มคูณ10ไปแล้วครับ 1,000 บาทคูณ10เท่าไรเอ่ยเท่าไรเอ่ย big win แล้วจ้า big win แล้วจ้าพูดยังไม่ทันขาดคำ big win แล้ว 6,000 7,000 ยังไง 8,000 ยังไง 9,000 ยังไงยังไงยังไงหมื่นฮะ super mega win ฮะคูณ10ส้ม ทุกแถวรับไปแล้วรับไปแล้ววัวทองผยองเดช 10,000 บาท 10,000 บาทนะฮะโอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยฮะเอ่ยไปโยกโยกแตกเลยฮะวัวทองแดบผยองเดชจริงๆเกมนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากนะจ๊ะ กับสล็อต3ช่องมีสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอตมากมายมาอีกแล้วมาอีกแล้วยังไม่ทันไรเลย 2,100 ฮะเข้าอีก 2,100 จ้ะเข้าอีก 2,100 โอ้โหติดต่อกันเลยอย่างนี้สงสัยวันนี้เราจะมีดวงก็ไปกันต่อเลยนะครับไปกันต่อเลยนะครับกำไรแล้วเราก็จัดกำไรมาเล่นให้สุด วันนี้ก็จัดกำไรมาเล่นให้สุดก็ลุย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 ยังไงยังไงได้ไหม ได้ไหมโอ้โหนิ่งเลยนิ่งเลยหลังจากแตกไป2ทีแล้วนิ่งเลยนะครับ ไม่เอานิ่งๆสิไม่เอานิ่งๆพี่วัวมาร้อยก็เอาร้อยก็เอา ยังไงดีเก็บวายไปก่อนเก็บตำลึงไปก่อน ไม่ยอมออกอ่างเปาถ้าออกอ่างเปานี่สนุกเลยนะครับ ยังไงฮะวายครับออกครับ ทุกช่องจ้ะ ทุกช่องอยากได้มาอีก 1,120 นะครับโอ้โหดวงดีจริงๆสำหรับวันนี้ เรามีดวงจริงๆนะครับมาอีกร้อยมาอีกร้อยหมุนกันต่อ ต้องไปอีกต้องไปอีกต้องไปอีกโอ้โหตามสไตล์ T-DedSlotJackpot สล็อตรู้กันอยู่แล้วนะ ว่าเราไม่หยุดแค่นี้เนาะเราต้องกดกันไปเรื่อยๆเอาให้สดเล่นที่ต้องเล่นให้สดนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น bet น้อยๆก็ได้นะไม่ต้องเล่นตามผมก็ค่อยๆเล่นค่อยๆขยับไปก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นแจ็คพอตได้เหมือนกันนะครับ ไปแล้วไปแล้วยังไงดี ยังไงดีโอ้โหนิ่งเลยฮะนิ่งเลยจังหวะนี้ นิ่งยาวเลยจ้ะ นิ่งยาววัวทองวัวทองไม่ออกฮะเก็บวายขอตำลึงทองก็ไม่ได้สองแถวไม่นั้นได้เงินอีกนะครับ ยังไงดียังไงดี ยังไงดีเหลือหมื่นเหลือ 15K แล้วเหลือ 15K แล้วไปต่อจะยังไงก็กำไรนะครับยังไงก็กำไรไม่เสียดายอยู่แล้ว เล่นแบบผม ไม่เสียดายอยู่แล้ว มายังไงโอ้โหไม่ออกเลยจ้ะไม่ออกเลย หัวทองมาให้ดีใจช่วงแรกๆอุดตังเราไปแล้วกำไรอยู่ฮะไม่ต้องซีเรียสเพราะตอนนี้เราใช้กำไรเล่นอยู่นะฮะ มาเหลือ13แล้วผมว่าเหลือสัก12กำไร 2,000 ผมจะเลิกแล้วเพราะว่าดูแล้วถ้าจะไม่มีดวงนะฮะตอนนี้ยังไงฮะมายังลุ้นได้อีก 4-5 ที 4-5 ทีนี้ขอเด็ดเด็ดขอเด็ดเด็ด ขอเด็ดเด็ดได้ไหมขอเด็ดเด็ดนะจ๊ะ ขอเด็ดเด็ดหน่อยโอ้โห ไม่ได้เลยมาคือ60เองยังไงเหลืออีกครั้งเดียวมาแล้วรับมาอีก7นะจ๊ะรับมาอีก700ก็ไปกันต่อทีมีให้ลุ้นอีกมา มีให้ลุ้นอีกไปไปไปยังไง ยังไงเหลือครั้งเดียว โอ้โหไม่ยอมออกนะครับก็วันนี้พอแค่นี้ดีกว่ากับกำไร 2,000 นะแค่นี้ก็โอเคแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า